โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมันเช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่กันในเรื่องจุติราชไม่ใช่สิ <laughs> ก็มาอยู่กันในเรื่อง การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงครามในตอนที่ 35 นะครับทางเพจเองเขาก็เพิ่งลงมาครับ ส่วนตอนที่ 36 น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพจนี้นะครับก็คือเพจอะไรนะครับ ก็คือเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ก็ ฟังก็ไปติดตามด้วยนะครับ ทุกคน เนาะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีเพจ2เพจนะครับ ฝากมาก็คือเพจแปลแบบ Easy แล้วก็มะม่วงกินมะม่วงแล้วก็ยังนอนอยู่นะครับ กินมะม่วงแล้วนอนนะครับ ก็ขอฝาก2เพจนี้ไปด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ2เพจนี้ โอเค ก็ไปรับชมกันได้เลย ในตอนที่ 35 ระวังนะหลบให้ดีแล้วกันลาลาลา ท่านประธานซูคะ มีเรื่องรายงาน ลุงขอไปทำงานก่อนนะ พวกหนูๆเองก็ไปเล่นกันก่อนนะ เดี๋ยวลุงจะกลับมาเล่นอีก โอเคไหมค่ะ ได้เลย อ้าว พวกเราจะรอคุณลุงนะครับ นะครับ นั่งตรงนี้เลยก็แล้วกัน มีอะไรงั้นเหรอ ประธานกวงหุยกรุ๊ปสู่หลิวหุย ท่านประธานซูคะ พวกเราได้ส่งคนที่ลอบสังหารไปฆ่าตระกูลเฝิงแล้ว ดูเหมือนว่าจะถูกจัดการหมดเลย พวกเขาจ้างกองกำลังทหารพิเศษกลุ่มหนึ่งมาคุ้มกันอย่างหนาแน่นส่วนบุคคลเลย เหมือนกับเราอยู่ในท่อเหล็กเลยล่ะค่ะ โอ้ เหมือนกับอยู่ในท่อเหล็กเลยเหรอพวกนักกล้ามนั่นน่ะ นี่คือรูปของผู้นำกองกำลังกลุ่มทหารกลุ่มนั้นที่พวกเราถ่ายมาได้ฮะ นี่มันไม่จริงนะ มันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปได้ยังไง ฮะ มันอยู่งั้นเหรอ อ๋อทำไมมันยังไม่ตาย ฮ่าถึงเวลาที่ไอ้พวกปีศาจนั่นนักสู้พันธมิตรที่จะต้องยืดเส้นยืดสายได้แล้วล่ะ อ้าว ฮ่าแต่ว่าประธานซูคะ นักสู้พันธมิตรพวกนั้นหยิ่งผยองมากเลย เกรงว่าคำสั่งของพวกเราจะไม่ได้นะ ไอ้แก่พวกนั้นน่ะเหรอ มันไม่ห่วงศิษย์สาวกของพวกมันเลยเหรอ โดยเฉพาะไอ้คนที่ชื่อ เย่อูเต้านะ เข้าใจแล้วค่ะ เรียบนะ มาที่แห่งหนึ่ง โอ้ เธอมีเรื่องจะไหว้วานให้เราไปทำอะไรงั้นเหรอ 50,000 50,000 ถูกต้องแล้ว เจ้านายของฉันเพิ่งซื้อเกาะร้างไร้คนไว้เกาะหนึ่งนะ ก็เลยอยากจะชวนทุกท่านนั้นไปตรวจสอบหน่อยนะว่ามีสิ่งมีชีวิตที่แปลกๆไหม และจะให้ค่าตอบแทนอย่างสูงเลย ไม่ว่าจะ ตกลงไหม ฮ่า ฮะอะไรกันนะเกาะไร้คนงั้นเหรอฮ่า งั้นก็ปิ้งย่างว่ายน้ำเล่นวอลเลย์บอลก็ได้สิพวกเราไปกันเถอะเออได้ค่ะฉันจะจัดเตรียมสาวสวยวอลเลย์บอลไว้เล่นเป็นเพื่อนทุกท่านเอง งั้นจะรออะไรอีกล่ะก็ไปปาร์ตี้กันเลยเถอะ อือหือ เฮ้ไอพวกโง่เอ้ย ที่แห่งหนึ่งนะน่าจะเป็นสมาพันธ์ นั่นแหละวันนี้มีงานไหว้วานที่สำคัญมากหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักสู้พันธมิตรจะรับไว้ เฮ้ หวังว่าทุกท่านจะช่วยกำจัดชายคนนี้นะ ฮะอย่างอื่นน่ะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าให้ฆ่าคนน่ะไม่ได้นะเธอเองก็รู้กฎนี่นะว่านักสู้ไม่ทำแบบนั้น เฮ้อนั่นน่ะสิพวกเราไม่รับหรอกกลับไปที่อื่นเถอะ ฮ่าผู้หญิงพวกเราไม่ทำร้ายชีวิตของคนอื่นนะ นี่คือกฎของพวกเราดังนั้นการไหว้วานสิ่งนี้นะไปหาคนอื่นซะเถอะ นี่ยังไงล่ะ อ้าว เมื่อเทียบกับระหว่างกฎไร้สัจธรรมพวกนั้นน่ะกับศิษย์สาวกหนุ่มพวกนี้ใครสำคัญกว่ากันล่ะ ฮะนั่นมันพวกอูเต้านี่นะฮะเธอทำอะไรน่ะ ฮ่าทุกท่านลองคิดให้ดีๆก่อนสิ พรุ่งนี้ฉันจะค่อยมาฟังคำตอบของทุกท่านกันละกันหวังว่าจะทุกท่านจะให้คำตอบที่ดี จะทำยังไงดีล่ะทำไมพวกอู่เต้าถึงถูกจับไปฮะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันเองก็ต้องลงมือแล้วสินะฮะจะยืนในเส้นทางนี้ก็ไม่ได้อีกจะทำยังไงดีล่ะ ฮะ ถ้าหากว่าไม่ลงมือแล้วก็พวกอู่เต้าหนิงก็ฮะไม่เป็นไรฉันไปฆ่าเอง ฮะอะไรนะไม่ ท่านผู้อาวุโสชางไฮมันไม่เหมาะสมนะครับนี่เป็นกฎของนักสู้พันธมิตรเลยนะครับพวกเราทราบดีว่าท่านเป็นห่วงอู่เต้าและหลานของคุณแต่ ใส่แป๊บ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันเย่ชางข่ายขอถอนตัวจากการเป็นนักสู้พันธมิตรไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ตามก็ไม่เกี่ยวข้องกับนักสู้พันธมิตรเลยโอ้เท่สัตว์เลยว่ะโอ้ แมวพวกนี้ก็มาเล่น ฟิวพี่ชายสุดสวยทั้งหลายก็รับวอลเลย์บอลของฉันไปเลยนะไอ้เชี่ย ฟิวแตงโม ปิ้ว ฮือโดนเต็มหน้า วอลเลย์รักของฉันเป็นของพี่สาวของฉันละละ เฮ้ทำไมฉันรู้สึกไม่ค่อยดีจังเลยล่ะ ตึงตึงฟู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 เสียงฟ้าลั่น ท่านนายพลครับ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรทิ่มล้อของพวกเรานะครับ เดี๋ยวผมขอลองไปเช็คดูหน่อยนะครับ รอสักครู่นะครับท่านนายพล ไปเถอะ เฮ้นั่นอะไรน่ะ เฮ้นั่นมันตู้กดของเล่นนี่นะ เจ๊กแป๊บร้นหาที่ตายมากใช่ไหมไอ้แก ฉันจะหักขาแกเดี๋ยวนี้นี่แหละ เฮ้ ถ้าไอ้แกรีบส่งของมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะคือกระทืบแกให้ตาย ฟิวฟบฟู เชื่อช่าฮือคุณปู่ครับเป็นอะไรหรือเปล่า ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่ม เออ งั้นฉันขอจับนายหน่อยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วล่ะ ก็เป็นการตัดต่อที่ได้ไหมไม่รู้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายล่ะทุกคน